กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Max Puttipong นะครับผมก็จากที่เมื่อวานนะฮะ ไปถ่าย รถไฟญี่ปุ่น Kiha183 นะครับทดสอบวิ่งนะฮะเป็นการทดลองวิ่งระหว่าง มักกะสันไปศรีราชานะฮะพร้อมกับการได้เห็นโฉมหน้า หน้าใหม่ สีใหม่เอี่ยมเลยนะทุกคนนะ ก็ด้านหน้าเขามีการปรับเปลี่ยนจากไฟข้างบนเอามาไว้ข้างล่างแทนนะครับผมแล้วก็ยกไฟกบออกเอาให้เป็นเรียบดูหรูขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็สีโอ้โหหลายคนโดนใจมากสีเหมือนใหม่เลยทีเดียวเงาวิบและที่สำคัญนะจังหวะตอนที่วิ่งออกจากมักกะสันนะครับช่วงผ่าน อโศกเนี่ย หลายคนจะเห็นคลิปที่ผมลงไปนะโอ้โหนิ่งมาก นิ่มมากๆคือแบบแทบไม่ค่อยมีการแบบโยกคอนเลยนะทุกคนนะ ก็มีคนถามหาว่าอยากเห็นภายในจังอยากเห็นห้องขับจังก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะแต่เป็นเพียงภาพนะครับเพราะว่า คลิปวิดีโอเขาไม่ให้ไปถ่ายข้างบนนะฮะ ซึ่งเราไม่ใช่คนของการรถไฟนะครับผม ก็แน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูกันหลายคนอยากเห็นที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าวิ่ง เสร็จทันแน่นอนปลายเดือนกันยายนนี้เสร็จทันแน่นอน ชุดแรกนี้นะฮะเขาจะเห็นบอกว่าน่าจะ ไม่อยุธยาก็สายพัทยาภูตะหลวงนี่แหละ นะฮะ สายแรกนะครับผมที่จะได้วิ่งก่อนนะฮะ ก็มีหลายคนบอกว่า โอ้โหเต็มแล้วมั้งแต่จริงๆน่าจะยังไม่เปิดจองนะครับไว้ ประกาศ ทางการรถไฟประกาศเปิดวิ่งเมื่อไหร่แบบเต็มตัวรอบปฐมฤกษ์เมื่อไหร่ก็ ถึงจะจองกันได้นะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปดูบรรยากาศภายในรถกันนะครับผม
โอ้สวยมากนะทุกคนนะ อันนี้เป็นช่วงข้อต่อนะทุกคนนะเหมือนจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยหรือเปล่า เจอกันอีกทีก็ปลายเดือนกันยานะทุกคนนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับภายในขบวนรถนะครับ ที่รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมโดยเฉพาะเลยนะครับผม นะก็ได้เห็นไฮไลท์กันไปบางส่วนนะฮะผมก็เลยมัดรวมกันเป็นทีเด็ดของเมื่อวานที่ทำการทดสอบมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับผมที่อย่าลืมนะฮะสำคัญ อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
แสดงว่าข้างในเย็นมาก ข้างหลังเป็น208นะครับผม เห็นท่านรองด้วยนะฮะ ท่านรองไปด้วยนะครับรอบนี้